สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมาจัดอันดับตัวละครธาตุสีฟ้าเนาะหรือว่าธาตุความเร็วนั่นเองก็ เราจะมาจัดกันต่อเนาะก็ตอนนี้มาถึงธาตุที่ 4 แล้วเนาะโดยเหมือนเดิมเนาะการจัดอันดับตัวละครในครั้งนี้ก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวทั้งหมดเลยเนาะเป็นแค่แบบ ความรู้สึกของเราคนเดียวเนาะไม่ได้เกี่ยวข้องกับใครทั้งนั้น เป็นแค่ความคิดเห็นของเรา เท่านั้นเนาะแล้วก็ เราก็เน้นย้ำนะว่า เราเนี่ยจัดเฉพาะสาย skill เนาะสายโจมตีปกติเนี่ยเราไม่ได้นับรวมด้วยเหมือนที่พูดในคลิปก่อนๆเลยว่าสาย skill เนี่ยมันค่อนข้างเห็นความแตกต่างระหว่างความแรงได้ค่อนข้างชัดกว่า เราเลยรู้สึกว่าสายโจมตีปกติเนี่ยมันตัวถ้ามันแรงมันก็แรงมันก็ตีได้ง่าย auto ง่ายอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยต่างกันมาก เราก็เลยรู้สึกว่า เราไม่เอาสายตีปกติเนี่ยมานับรวมด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย แต่ก่อนจะเริ่มเนาะก็เหมือนเดิมเนาะเราจะแนะนำโดยการเราจะเลือกหนึ่งตัวที่เรารู้สึกว่า ดีที่สุดของสังหารนั้นๆเนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เราอยากแนะนำ ว่ามันอาจจะ gameplay ดี แต่ความแรงอาจจะไม่ได้แรงเท่ากับตัวที่เราให้เป็น top เนาะแต่ว่าเราอยากแนะนำ โดยเรามาเริ่มกันเลยเนาะที่สังหารแรก สังหารแรกเนี่ยเป็นสังหารยมทูตเนาะแน่นอนตัวที่แรงที่สุดในตอนนี้อุโนะนะ ร่างสงครามเลือดพันปีเนาะที่เป็นร่างย้อนอดีต ร่างนี้เนี่ยเรียกได้ว่าพอออกมาปุ๊บก็คือสังหารยมทูตเป็นตัวที่แรงที่สุดไปเลย เพราะว่า ตัวเขาเนี่ย ได้ลิงก์2อย่าง คือข้อดีเนี่ยที่ข้อดีหนึ่งเลยนะเขาได้ลิงก์2อย่างเนี่ยเขาเพิ่ม damage skill 20 และลด cooldown ด้วย แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ย อาบิเขาค่อนข้างแรงเนาะเพราะว่าเมื่อเลือดเต็มก็มีเพิ่ม damage ทั้งหมด แล้วก็มีในเรื่องของเมื่อยิ่งตีมอนไปเรื่อยๆเนี่ยเขาจะได้ damage ทั้งหมดเนี่ยเพิ่มขึ้นอีกไปเรื่อยๆจนครบ 100% ด้วยเนาะคือมันถ้าจำไม่ผิดเนี่ยมันจะเพิ่มไปทีละ 2% เรื่อยๆเนาะมันก็จะขึ้นให้เราดูทีละประมาณ 20 40 อะไรก็ว่าไปจนครบ100เนาะเท่ากับว่าถ้าเกิดตีไปเรื่อยๆเนี่ยโอโนฮานะเนี่ยก็คือแรงมากๆตัวหนึ่งเลย เวลาเล่น PVE ต่างๆอะไรเงี้ยเนาะมันนับไปเรื่อยๆมันก็ยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ตัวโอโนฮานะเองก็มีเพิ่มฮิตถึง2ฮิตด้วยกันเนาะก็ยิ่งทำให้ตัวเขาเนี่ยแรงมี SP 80 ด้วยก็แรงเข้าไปอีก รวมถึงโอโนฮานะเนี่ยเขาก็ การติดสถานะเนี่ยเราว่ามันก็ติดได้ค่อนข้างโอเคนะถึงมันจะไม่ได้มีในเรื่องของการอัพการติดสถานะผิดปกติให้ได้แบบติดบ่อยขึ้นอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเราเล่นเองเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันก็ ติดประมาณนึงอยู่เนาะไม่ได้ว่าแบบ ไม่ติดเลยอีกอย่างเขามีบ่อเนาะถ้า3ที่เขาเป็นวางบ่อเนี่ยมันก็ถ้าเกิดมอนเข้ามาเดินเนี่ยมันก็มีโอกาสทำให้ติดอยู่แล้ว ก็ค่อนข้างดี แล้วก็รี skill เร็วด้วยถ้าเลือดเต็มเนาะ ก็ค่อนข้างเป็นตัวที่เล่นง่ายครบเครื่องเนาะ gameplay ดีด้วยท่าหนึ่งค่อนข้างไกลและกว้าง ท่าสองก็กว้างมากท่าสามก็กว้าง แล้วก็พอ เป็นจังหวะ damage เสร็จปุ๊บเขาก็จะวางบ่อเอาไว้ด้วยเนาะสำหรับอุโนะฮานะ เป็นตัวที่แบบ ก็ในตอนนี้เนี่ยแรงกว่านี้ไม่มีเนาะ ในวันที่เราอัดเนี่ยก็อุโนะฮานะก็ยังถือว่า เป็น top ที่สุดแล้วเนาะในสังหารยมทูต ส่วนตัวที่เราอยากแนะนำเนาะก็ ถึงมันจะแรงไม่เท่าอุโนะฮานะแต่ gameplay ก็ดีไม่แพ้กันก็คือเทสะ เทสะเนี่ยก็เทสะซันเงสึเนี่ยเป็นร่างที่เพิ่งออกมาได้ไม่นานเนาะแล้วเขาก็ค่อนข้างเป็นตัวที่จริงๆเขาก็เป็นตัวละครที่ออกจากตัวได้เนาะหน้าตาอาจจะดูธรรมดาธรรมดาแต่ว่าทั้ง gameplay และอาบิไม่ได้ธรรมดาเหมือนหน้าตาสักเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าตัวเขาเนี่ย ค่อนข้างเล่นง่าย skill ดี การออก skill ต่างๆเนี่ยค่อนข้างดีเลย แล้วก็ความแรงก็แรงเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งประโยชน์เลย คือเขาเป็นตัวละครเพิ่ม drop น้ำหอมเล็กน้ำหอมใหญ่อย่างละ5ขวดและ drop หยาดน้ำได้ด้วย 30% อันนี้คือข้อดีของเขาเลยเนาะ ตัวเขาเนี่ยมันเลยเล่นในการเล่น drop น้ำหอม drop หยดน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างเล่นได้ง่ายด้วย แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ย มีตีมุดดินและตีทะลุโล่ได้ก็เอาไว้ลงน้ำหอมใหญ่โดยเฉพาะเลยเนาะสำหรับเทสซาเนี่ยเป็นตัวลงน้ำหอมใหญ่ที่แบบเล่นง่ายที่สุดเลยในตอนนี้ก็ว่าได้เนาะ นับรวมๆทุกสีแล้วว่าเทสซาก็เป็นตัวที่ง่ายเพราะว่าด้วย gameplay เนาะ gameplay เขาเนี่ยมันถ้าหนึ่งเขาก็ค่อนข้างไกลแล้วก็กว้าง ถ้าสองก็กว้างเนาะถ้าสามก็ทั้งจอ ค่อนข้างดูดี รวมถึงตัวเขาเนี่ยถ้าไม่ติดสถานะใดๆเลยเนี่ยมอนเนี่ยไม่ติดนะเขาก็จะได้ damage เพิ่มไปอีก 100%ก็เป็นอะไรที่แบบดีมากแรง เพราะว่าตัวเขาแน่นอนเขาไม่มีสถานะอยู่แล้วเนาะก็ลงง่าย แค่เวลาเราเล่น co-op อะไรเงี้ยมันก็อาจจะมีแบบเพื่อนที่อาจจะพาติดสถานะหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็มีเพิ่ม damage เมื่อเราเอาไปลง co-op นะเป็นเพิ่ม damage การโจมตีสีแดงเนี่ยอีก 30%ก็เรียกได้ว่า คือเอาไปเล่นกับเพื่อนก็ได้เนาะก็ดีเล่นคนเดียวเล่นน้ำหอมคนเดียวก็เล่นง่ายชิลๆไปเนาะ เป็นตัวที่แบบตอนออกมาเนี่ยต่อให้เป็นตัวละครจากตู้ปกติที่ออกจากตัวได้เนี่ยเราก็ยังเปิดนะเพราะว่ามันเป็นตัวที่แบบ คือมีประโยชน์ด้วยแล้วก็ใช้ง่ายเล่นง่ายแรงด้วยเนาะความแรงก็ไม่ได้ว่าเบาอะไร ก็เป็นตัวที่แนะนำเนาะถ้าเกิดใครได้มาก็จากตัวก็ถือว่าโชคดีมาก ไปต่อที่สังหารถัดไปเนาะก็คือหัวหน้าหน่วย หัวหน้าหน่วยเนี่ยมันไม่มีตัวละครสาย skill เยอะสักเท่าไหร่ก็จะมีอุโนะนะและก็ฮาริเบลแล้วก็เป็นแบบ ร่างเก่าๆไปเลยนะพวกนินพวก มายุริอะไรเงี้ยมันค่อนข้างเก่าเนาะเพราะฉะนั้นก็แน่นอนนะยืนหนึ่งอุโนะนะ ร่างเดียวกับเมื่อกี้เลยเนาะยมทูตก็เขาเป็นสองผู้สังหารด้วยเนาะเขาก็ได้ทั้งคู่ไปเลย อย่างที่บอกไปเนาะในเมื่อกี้เลยว่าความแรงของโนนะเนี่ยมันแรง มากๆเลย เอาไปใช้จริงๆเนี่ยยิ่งแรงเนาะเพราะว่า ตัวเขาอ่ะมัน คือพอแบบตีไปเรื่อยๆแล้วมันแรงขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันรู้สึกได้จริงๆนะว่ามันแบบมันแรงขึ้นมากจริงๆอ่ะ 100% ที่มาเนี่ยมันชัดมาก เวลามันขึ้นเต็มปุ๊บ 100% เนี่ยมันรู้เลยว่าแบบมันความแรงมันแบบใช่เลย แล้วก็นะตัวเขาเนี่ยจะเล่นง่ายด้วยความที่ว่าเขาไม่ติดสถานะอะไรเลยเนี่ยมันก็ลงดันชิวๆเนาะมีบ่อมีอะไรเขาก็ไม่สนใจอยู่ละ เล่นง่ายมี super armor แล้วก็มีเพิ่มระยะหลบฉุกเฉิน ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างแบบพริ้วเนาะเล่นแบบ ถ้าเราเล่นเองเนี่ยก็จะเล่นได้เร็วเลยเพราะว่าเขาปล่อย skill เสร็จเราก็กระโดด dash ไปเลยมันเร็วมากแล้วมี super armor ไปด้วยเนาะ ตัวเขาเนี่ยจริงๆมันเป็นตัวสังเวียนไปด้วยเนาะ สามารถเอาไปลงสังเวียนได้เหมือนกันเพราะว่าเขาก็มีอาบิในการลงสังเวียนแล้วก็เป็นตัวสังเวียนที่ค่อนข้างเก่งด้วยตัวหนึ่งเลยเป็นตัวที่เก่งในสังเวียนด้วยเก่งใน PVE ด้วยเอาไปตีกิลก็ดีแรงเนาะก็เป็นตัวที่ค่อนข้างแบบ ในตอนนี้ยังไงก็อุโนะนะเนาะถ้าเป็นยมสังหารยมทูตหัวหน้าหน่วยเนี่ยค่อนข้างดีเลยแล้วก็เอาไปตีกิลเนี่ยดีเลยเพราะว่าสังหารหัวหน้าหน่วยเนี่ย ต่อให้มันนับรวมทุกๆสีอะมันก็ยังไม่มีตัวที่แรงเวอร์วังอะไรในตอนนี้มากมายเนาะมันยังมีตัวละครค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นมันก็เลยรู้สึกว่า ถ้ามีอุโนะนะเนี่ยก็ค่อนข้าง ตีกิลเนี่ยจะดีจะแบบง่ายขึ้นเนาะ ส่วนตัวแนะนำเนี่ยสำหรับ หัวหน้าหน่วยเราไม่มีเนาะเพราะว่าเนื่องจากตัวละครมันค่อนข้างเก่า แต่ถ้าจะพอแนะนำหน่อยได้ก็จะมีฮาริเบล จริงๆก็ไม่ได้จะแนะนำขนาดนั้นเนาะเพราะว่าฮาริเบลเนี่ยมีข้อดีแค่ว่าเขาลิงก์ดีเท่านั้นเองแต่ว่าตัวเขาเนี่ยถ้าถามว่าจะเอามาเล่นได้ไหมเรามองว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่มันเก่ามากจริงๆเป็นตัวเก่ามากตัวหนึ่งเลยเนาะไม่ได้แบบใหม่อะไรขนาดนั้นแต่ว่า เอามาเป็นลิงก์เนี่ยก็ค่อนข้างดีเอาไว้ระเบิดกิลเนี่ยได้อยู่เนาะเป็นลิงก์ที่โอเค เพราะตัวอื่นๆเนี่ยมันก็ไม่ได้มีตัวไหนที่ใหม่ขนาดนั้นอีกอย่างแช่เนี่ยเขาเป็นตัว PVP ก็ไม่เกี่ยวเนาะ ตัวละครค่อนข้างเก่าและมีน้อยมากเนาะสำหรับสังหารหัวหน้าหน่วยถัดไปก็เป็นหน่วยศูนย์ หน่วยศูนย์ตอนนี้มีทั้งหมด3ตัวละครด้วยกันเนาะโดยตัวที่แน่นอนเลยว่าแรงที่สุดก็คือเมสซี่ เมสซี่เนี่ยเป็นตัวละครจาก Burn the Witch เนาะเป็น Limited Edition ที่หายากตัวหนึ่งเลยเพราะว่า Burn the Witch มันไม่ค่อยรีมาบ่อย ก็เลยค่อนข้างหายากหน่อยแต่ว่าความแรงของเขาไม่ธรรมดาเนาะ ด้วยความที่แบบเขามีเพิ่มขอบเขตมีในเรื่องของเพิ่ม damage skill เพิ่ม hit skill บวก2แล้วก็เมื่อติดสถานะเนาะเมื่อมอนติดเขาก็จะเพิ่ม damage 40% 40% เพราะเขามีสถานะ2อย่างคือช็อตและอ่อนแรงเนาะพอติดทั้งช็อตอ่อนแรงเนี่ยเขาก็ได้เพิ่มอีกอย่างละ40รวมแล้วก็80มี SP 80อีกโอ้โหแรงมากแรงไปกันใหญ่เนาะ แล้วก็ตัวเขามีลดค่าป้องกันเนาะก็ทำให้ท่าไม้ตายของเมสซี่เองเนี่ยถึงจะไม่มีเพิ่มพิษก็ตามมันก็ถือว่าแรงอยู่ดีเนาะ ความแรงของเมสซี่เนี่ยตอนแรกเอาจริงๆตอนแรกนะตอนที่ตัวเขามาเรายังรู้สึกว่า เมสซี่เนี่ย skill น่าจะแรงแต่ท่าไม้ตายน่าจะไม่ค่อยไหวเท่าไหร่ แต่พอเราเอาไปใช้ตีกิวจริงๆค่อนข้างดีนะท่าไม้ตายแรงกว่าที่คิด อาจจะเพราะเขามีเรื่องของลดเกราะอยู่แล้วด้วยเนาะแล้วก็มีในเรื่องของว่าติดสถานะตีแรงขึ้น มันก็เลยแบบยิ่งทำให้ตัวเขาเนี่ยก็ถ้าไม่ตายก็แรงเหมือนกันถึงจะไม่ได้มีเพิ่มฮิตก็ตามแต่ถ้ามีเพิ่มฮิตไปอีกเนี่ยก็น่าจะยิ่งแรงกว่านี้อะไรเงี้ยเนาะแต่ว่าก็ ขนาดนี้ก็ยังถือว่าแรงแล้ว แล้วก็ gameplay ของเขาก็ค่อนข้างเล่นง่ายเนาะ skill 2ก็เป็น Vortex ติดตาม skill 3เนี่ยเป็น skill ที่ออกค่อนข้างเร็ว หลายๆคนก็บอกว่าเป็น skill ที่แทบจะออกเร็วที่สุดในเกมเลยก็ว่าได้เนาะ skill 3ของเมสซี่เนี่ยเป็นตัวที่ออกเร็วตัวหนึ่งเลยโดยส่วนตัวก็เมสซี่มันค่อนข้างใช้ง่ายเนาะ แล้วก็เป็นตัวตีไกลด้วยก็ค่อนข้างเล่นง่ายสำหรับ หลายๆคนก็ค่อนข้างเอามาใช้แหละ แล้วก็เอาไว้ตีกิวเนาะเป็นหลัก ส่วนตัวแนะนำเนาะแน่นอนเราไม่แนะนำชูเฮหรอกเพราะชูเฮร่างนี้ gameplay ไม่ดีเลย อาบิไม่แย่แต่ gameplay คือฉุดทุกอย่างลงไปหมดเลยเนาะเพราะฉะนั้นแน่นอนเราแนะนำเป็นไอเซน ก็ไอเซนร่างนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยถ้าเขาไม่เจอเมสซี่เนี่ยก็ถือว่าเป็นร่างที่ เก่ง gameplay ใช้ได้อาบิก็แรงเนาะเขามี SP 80 เหมือนกันไอเซนเนี่ยเขาไม่ได้ไม่มีเนาะตีทะลุกาดเขาก็มีแล้วก็ตีมุดดินได้ก็ลงดันง่าย แต่ว่าความแรงก็คือสู้เมสซี่ไม่ได้เท่านั้นเองเพราะเมสซี่เขามีเรื่องว่าแบบติดสถานะตีแรงขึ้นด้วยอะไรด้วยเนาะ ไอเซนเนี่ยเขาจะมีในเรื่องของเลือดเต็มแล้วก็ SP 80 เนาะแล้วก็เพิ่ม damage skill มา 40 แล้วก็ถ้าเลือดเต็มก็เพิ่ม damage skill อีก 40 ก็จริงๆก็ไม่ได้ว่าเบาเนาะแต่ถ้าเทียบกับเมสซี่เนี่ยเรามองว่าเมสซี่ก็แรงกว่าอยู่ดี แต่ว่าถ้าไม่มีเมสซี่ไอเซนตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เอามาใช้ได้ดีอยู่เหมือนกันเนาะ แต่ว่าตัวเขาอาจจะดูจืดๆหน่อยเพราะว่า คือเขาเป็นตัวที่ออกจากตัวได้เนาะแล้วก็ มันไม่ได้ดูแบบเด่นมากมายอะไร แต่ว่าความแรงแล้วก็ gameplay เนี่ยใช้ได้เลย ก็เป็นร่างที่ค่อนข้างใช้ง่ายเนาะความแรงก็ไม่ธรรมดาอย่างที่บอกไปเลยว่าแรงกว่าที่คิดเนาะอาจจะเพราะด้วยเขามี SP 80 แน่นอนมันเลยทำให้ตัวเขาเนี่ยถ้าเกิดทำมอนติดสถานะได้เนี่ยยังไงก็แรง ไม่เบาแน่นอน แล้วก็ลงดันง่ายด้วยเนาะเพราะว่าเขามีตีมุดดินอะไรอยู่แล้วเราก็ค่อนข้างดี แถมสถานะเขาเป็นลูกกินก็ฮิวเลือดให้กับตัวเองได้มันก็ทำให้ไอ้พวก เมื่อเลือดเต็มเพิ่ม damage skill เมื่อเลือดเต็มเพิ่ม damage ทั้งหมดเนี่ยมันได้ใช้ค่อนข้างง่ายนะมันก็สะดวกดี สำหรับไอเซนอ่ะถัดไปเป็นฮอลโล ฮอลโลเนี่ยตัวที่บอกเลยว่าแรงที่สุดตอนนี้เราให้อุ่นเคียวล่าร่างจริงๆมันเป็นร่างครบรอบ3ปีรีเมคเนาะ เพราะว่ามันหน้าตาเหมือนกับตอนครบตัวละครครบรอบ3ปีเลย โดยอุ่นร่างนี้เนี่ยออกมาก็คือเก่ง ไม่แพ้ตัวอื่นๆใหม่ๆเลยเพราะว่ามีทั้ง SP 80 มีเพิ่มฮิตท่าไม้ตาย แล้วก็ ตัวเขาเองเนี่ยมีข้อ ต่อไปเนาะก็ตัวเขาเองเนี่ยมีในเรื่องของถ้าเกิดเป็นสังกัดอรันคาเหมือนกับเขาเนี่ยเวลาเขาลงเล่นด้วยกัน หรือที่ในทีมเนี่ยเราใส่เป็นอรันคาไปหมดเลย3ตัวเนี่ยอุนเนี่ยจะยิ่งแรงขึ้นเนาะเพราะว่าเขามีเพิ่ม damage skill เพิ่มเข้าไปตามตัวละครที่เป็นสังกัดอรันคา เวลาลง raid boss เลยอะไรเงี้ยถ้าเกิดเราเป็นอุนหมดเลยเงี้ยหรือว่าเป็นคนอื่นๆที่เป็นสังกัดอรันคาก็ตามเนี่ยเขาก็จะได้ damage ตรงนี้เพิ่มไปเนาะ โดยเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะมันจะเพิ่มทีละ10ก็คือถ้ามี2คนก็เป็น20 3คนเป็น40อะไร3คนเป็น30ไปเนาะ ก็จะค่อนข้างทำให้ตัวเขาเนี่ยถ้าเกิดยิ่งมีอรันคาอยู่ในทีมด้วยเขาก็จะยิ่งแรงขึ้นไปอีกเนาะ แล้วก็มีเมื่อติดสถานะก็เพิ่ม damage อีกทั้งหมดเหมือนกันเนาะ 40% แถมยังเป็นแบ่งให้ทีมแล้วก็ปาร์ตี้ด้วยนะก็ค่อนข้างดีแล้วก็มี SP 80อะไรที่บอก ค่อนข้างเป็นตัวเล่นง่ายด้วยเพราะว่า skill เขาค่อนข้างใช้ง่ายเนาะ skill 1ก็ค่อนข้างกว้างแล้วก็ไกลหน่อย skill 2เนี่ยเป็นรวบก่อนจังหวะแรกแล้วก็ติดตาม อุนเนี่ยจะมีข้อเสียตรงท่า2อยู่นิดนึงเพราะว่ารู้สึกท่า2เขามันจะไม่ได้แบบตุ้มลงไปทีแรกก่อน มันจะเหมือนแบบรวบทำ damage ก่อน แล้วก็ค่อยตามมันจะไม่ค่อยเหมือนกันกับตัวแบบพวกไอเซน6ปีอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่า มันก็ไม่ได้แย่เนาะเอามาใช้จริงๆก็แรงแล้วก็ท่าไม้ตายเขาเนี่ยก็แรงด้วยเนาะเพราะมีเพิ่มฮิต เรียกได้ว่าก็เป็นตัวที่เอาไประเบิดกิลได้อยู่ถ้าเกิดคัมภีร์เยอะประมาณนึงเลยเนี่ยก็ระเบิดไหวนะสำหรับอุ่น ก็เป็นตัวที่เรารู้สึกว่าถ้าในตอนนี้ก็สังหารฮอลโลเนาะก็แรงสุดละ สำหรับอุ่น ส่วนตัวที่เราอยากแนะนำเนาะตัวที่เราอยากแนะนำเนี่ยจริงๆเราอยากแนะนำอิชิน หลายๆคนเนี่ยอาจจะได้อิชินมาในช่วงแบบตู้สงครามเลือดพันปีบ่อยๆนะเพราะว่าตอนหลังๆเขาเริ่มมาเป็นตัวที่อยู่หลังตู้แล้วก็ออกค่อนข้างบ่อย อิชินเนี่ยที่นายอยากแนะนำเพราะว่า gameplay เขาอะเราชอบ มันเป็น gameplay ที่เล่นง่ายเนาะ skill 1ด้านหน้ากว้างๆหน่อยแล้วก็ไกล skill 2ด้านหน้ากว้างๆ skill 3ก็ทั้งจอ แล้วก็ gameplay ของเขาเนี่ยใช้ง่ายเนาะแล้วก็ความแรงก็โอเคเนาะไม่ได้แบบว่าไม่แรง ขนาดนั้นคือถือว่าเป็นความแรงที่ยังเอากลับมาใช้ได้อยู่เรื่อยๆเพราะว่ามันก็เป็นแบบทั่วๆไปเนาะมีเพิ่ม damage skill 20มีเมื่อ มีทีมปาร์ตี้ที่เป็นหัวหน้าหน่วยเนี่ย เขาก็จะได้เพิ่ม damage skill อีก20ก็บวกกับที่เขามีก็เป็น40เนาะแล้วก็มีเพิ่มพิษมีอะไรก็เป็นตัวละครที่เอามาใช้ได้อยู่เป็นตัวที่ จริงๆเราก็ยังใช้เขาอยู่เนาะในหลายๆดัน ตัวเขาเองอะ gameplay มันค่อนข้างโอเคแล้วเราก็ค่อนข้างชอบ ความแรงก็จริงๆมันเทียบกับตัวปัจจุบันยากเนาะเพราะว่ามันแน่นอนมันแรงสู้ไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่า ถ้าพูดถึงการใช้งานเนี่ยอิชินมันก็เป็นตัวที่ใช้ง่ายเนาะด้วย gameplay ของเขาเลยก็ถัดไปเลยละกันเนาะ ถัดไปเป็นอลันคา อลันคาเนี่ยเราก็แน่นอนเนาะอิชิดะ7 ปีเป็นร่างที่ก็แรงสุดแล้วเนาะด้วยความที่เขาก็มีในเรื่องของเกจ ด้วย เพราะว่าถ้าเกจเขาทำงานเนี่ยเขาแรงมากๆแน่นอนอยู่แล้ว แต่ถ้าต่อให้เกจเขาไม่ทำงานเขาก็ยังถือว่าเป็นตัวละครที่ก็ค่อนข้างแรงนะ เพราะว่ามีในเรื่องของเพิ่มฮิตถึง2ฮิตด้วยกัน แล้วก็ มีเพิ่ม damage skill เพิ่มมาอีก 20% เนาะเป็นทีมปาร์ตี้ด้วยแล้วก็บวกกับที่เขามีอยู่แล้ว 20 แต่ว่าก็อย่างที่บอกนะว่าข้อดีของเขาคือเขามีเกจมันเลยทำให้ตัวเขาเนี่ยแรงมากๆเวลาเปิดเกจมาได้ แต่ว่าธรรมดาก็แรงในระดับที่แบบใช้ได้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็เป็นตัวที่ก็เอาไว้ลงดันทั่วๆไปได้ง่ายนะพวก PVE เพราะว่าเขามีตีมุดดินอยู่แล้ว ตอนนี้สังหารอรันคามันก็จริงๆมันก็ไม่ค่อยมีตัวที่แรงมากสักเท่าไหร่เนาะก็มีอิชิดะเนี่ยแรงสุดละในตอนนี้ แล้วก็ในส่วนของตัวละครแนะนำเนาะจริงๆมัน ไม่ค่อยมีตัวขนาดนั้น แต่ว่าถ้าตัวที่จะแนะนำก็บาลากันละกัน บาลากันร่างนิยายเนาะสีฉูดฉาดมาสีชมพูแปลนเมอร์ ก็เป็นร่างที่ออกมาค่อนข้างนานแล้วเนาะแต่ว่าถามว่ามันยังใช้ได้อยู่มันก็ใช้ได้นะเพราะว่าอาบิเขาก็ทั่วๆไปมาก20 20 40เป็นอาบิแบบดั้งเดิมเลยที่แบบช่วงหนึ่งค่อนข้างมีตัวละครแบบเนี้ยเยอะ พวกเพิ่ม damage ปกติ 20 เพิ่ม damage skill 20 เพิ่ม damage ตาย 40 เป็นอาบิที่ มีช่วงหนึ่งเขาค่อนข้างออกแต่ตัวแบบเนี้ยเยอะ แล้วก็ตัวบาลากันเองก็มีแต่เกิดก็ค่อนข้างเอาไป save ตัวเองได้นะบางทีเราเล่นแล้วมันอาจจะแบบพลาดอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างมีประโยชน์อยู่เหมือนกัน โดยรวมเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้แรงมากเนาะแต่ว่าความใช้ง่ายมันก็ใช้ได้ง่ายอยู่สำหรับ skill เขาก็กลางๆเนาะก็เอามาใช้ได้ดีอยู่เหมือนกัน แล้วก็ skill เขาก็ค่อนข้างแบบด้วยความเป็นตัวนิยายเนาะแล้วเขาก็ทำมาแบบพิเศษเลยเนาะเป็นร่าง original ในเกมนี้มันเลยทำให้ ความฉูดฉาดของตัวทั้งตัวโมเดลเองแล้วก็ gameplay ต่างๆเนี่ยมันก็ค่อนข้างแบบ ไม่ได้เหมือนตัวธรรมดาทั่วไปนะมันก็จะฉูดฉาดหน่อย ก็แนะนำเป็นบาลากัน ถัดไปเนาะก็เป็นเอสปาดา เอสปาดาเนี่ยเหมือนฮอนโลเลยก็คืออุ่นฟ้าเนี่ยเหมือนกันเดะเพราะว่าความแรงแน่นอนในตอนนี้มันไม่มีตัวที่แรงกว่าอุ่นเลย อุ่นเนี่ยมันมีทั้ง80ทั้งบวกเพิ่ม ฮิตถ้าไม่ตายแล้วก็มีในเรื่องของอลันคาด้วยเนาะ 10% มีแบบติดสถานะตีแรงขึ้นอีกอะไรเงี้ย ก็ทำให้ตัวอุ่นเนี่ยก็ยังถือว่าตอนนี้ก็ไม่มีตัวอื่นเนาะเพราะว่า หลังจากอุ่นออกมาเนี่ยก็มีแค่คีร่าที่เป็นร่างนักเรียนออกมาตามเนาะมันก็คีร่าร่างนั้นมันก็ไม่ได้แบบ อาบิดีกว่าอุ่นอะไรขนาดนั้นเนาะแล้วก็ gameplay อุ่นเนี่ยก็ใช้ได้ง่ายกว่าด้วยเราก็เนี่ยยังรู้สึกว่าก็ตอนนี้สำหรับเอสปาด้าก็ยังเป็นอุ่นอยู่ดีเนาะ แล้วก็อุ่นเนี่ยมีประโยชน์มากๆเวลาเอาไปตีกิลเอสปาดาเพราะว่าตัวละครมันยังน้อย อุ่นเนี่ยก็ค่อนข้างแบบ ถ้าเกิดใครมีเนี่ยการตีกิลเอสปาดาก็จะง่ายขึ้น แต่ว่าเขาก็ กำลังอัพ ตีกิวอยู่เนาะเพราะฉะนั้นไม่รู้เหมือนกันว่าพอเขามี Very Hard เพิ่มเข้ามาเนี่ยมันจะยังง่ายอย่างนั้นอยู่หรือเปล่า ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะก็อุนเนาะเป็น top สุดแหละในตอนนี้ส่วนตัวที่อยากแนะนำเนาะก็แนะนำเป็นซุยฟงซุยฟงร่างเนี้ยมันเป็นจริงๆมันเป็นร่างของ arena เนาะเน้นเล่นใน arena เป็นหลักถ้าเกิดใครชื่นชอบ arena เนี่ยก็ค่อนข้างซุยฟงตัวนี้เป็นตัวที่ ค่อนข้างดีตัวหนึ่งเลยใน arena เพราะว่า มันก็เอาไปป่วนฝั่งตรงข้ามได้ดีเนาะเพราะว่าเขามีสุ่มติดสถานะทุกๆ5วิด้วยก็คือติดกันแบบติดช็อตด้วยเนี่ยยิ่งหนักเลยเนาะ ช็อตกันแบบว่าไม่ต้องเดินอะ เพราะมันติดบ่อยจริงๆนะซุยฟงเนี่ยค่อนข้างทำให้ติดได้ง่ายด้วย แล้วก็เขาก็ค่อนข้างความแรงเนี่ยค่อนข้างดีนะเพราะว่าเนื่องจากเขามีสุ่มติดสถานะด้วยเนี่ยเขาก็มีบอกว่าถ้ามอนติดสถานะเขาเนี่ย เขาก็จะได้ damage เพิ่มอีก 40% ด้วยก็ค่อนข้างทำให้ตัวเขาก็แรงอยู่เหมือนกัน แต่ว่าความแรงมันก็อาจจะไม่เท่าอุนอยู่แล้วเนาะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยตัว gameplay เขาก็โอเคเนาะท่าหนึ่งก็ค่อนข้าง ใช้ง่ายอยู่เหมือนกันมันเป็นไกลๆหน่อย อาจจะไม่ได้ไกลเวอร์เนาะแต่ว่าก็ได้อยู่เป็นความไกลที่ใช้ได้เนาะเพราะว่าเอาไว้เล่นในสังเวียนเนี่ยก็ skill ก็ค่อนข้างไกลแล้วก็กว้างในระดับหนึ่งเลย ก็แนะนำเป็นซุยฟงละกันเพราะตัวละครเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเยอะแยะเนาะสำหรับสังหารเอสปาดาก็ยังถือว่ามีน้อยมากๆแล้วก็ ยังไม่ได้ออกมาเยอะสักเท่าไหร่เนาะ ถัดไปเลยละกันก็สังหารมนุษย์ สังหารมนุษย์เนี่ยตอนนี้มีทั้งหมด5ตัวก็รวมซาสึกิหอคอยไปเนาะ ตัวที่เรารู้สึกว่าแรงที่สุดเลยก็คือฮิราโกะ ฮิราโกะร่างนี้เนาะก็เป็นร่างที่ออกมาได้ไม่นานเนาะโดย เขาแรงเพราะว่าเขามีในเรื่องของลิงที่เป็นเพิ่ม damage เมื่อเลือดเต็ม 30% และท่า2ของเขาเป็น debuff ด้วยเนาะยิ่งทำให้ตัวเขาเนี่ยถ้าเกิดกดใช้ท่า2แล้วตีมอนเนี่ยมอนหรือบอสต่างๆเนี่ยมันทำให้แบบมันตายเร็วขึ้นตายง่ายขึ้นเลยแหละ แล้วก็ฮิราโกะก็เป็นตัวละครที่อาบิก็ใช้ได้เนาะเพิ่ม damage skill 60ด้วย แล้วมี30อยู่แล้วแล้วก็ยังมีเพิ่ม damage skill อีก20เนาะถ้าเป็นหัวหน้าหน่วย ทีมปาร์ตี้เนี่ยก็ให้ไปอีก ก็ค่อนข้างเป็นตัวที่ค่อนข้างโอเคเนาะ เอามาเล่นได้ง่าย gameplay ก็โอเคใช้ได้เราก็เคยเล่นอยู่มันก็โอเคสำหรับฮิราโกะแล้ว gameplay อาจจะไม่ได้ดีมากแต่ว่า มันก็ไม่ได้เล่นยากขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้แย่จนแบบเหมือนพวกซาเอลแดงอะไรขนาดนั้นที่เนาะที่ว่าแบบมันไม่ดีเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาก็ไม่มีสถานะผิดปกติอะไรเนาะสำหรับฮิราโกะ แต่ว่าตอนนี้มันยังมีน้อยเนาะก็ตอนนี้ถ้าตอนเนี้ย ก็ฮิราโกะเนี่ยแหละ top สุดแล้ว ตัวแนะนำเนี่ยเราขอแนะนำเป็นนิรุเกะแล้วกันเพราะว่าฮานาทาโร่เราไม่ชอบ gameplay เขาเลย gameplay เขาแบบ ไม่ดีอะ นิรุเกะเนี่ย gameplay ดีกว่า คือค่อนข้างใช้ง่ายกว่าแล้วก็กว้างกว่าด้วยเนาะ โดยนิรุเกะเนี่ยจริงๆเขาก็อาบิเขาก็คล้ายๆฮิราโกะอยู่เหมือนกันเนาะเพราะว่าเป็น40 60 60เหมือนกัน แต่ว่าฮิราโกะเนี่ยเขาจะไปแรงเพิ่มตรงที่ว่าเขามีเรื่องของเลือดเต็มแล้วมีเรื่องของที่บอกว่าทีมปาร์ตี้ที่ เป็นหัวหน้าหน่วยเหมือนกับเขาอะไรเงี้ยก็จะได้ damage skill เพิ่มมันทำให้ฮิราโกะร่างเมื่อกี้เก่งกว่าแรงกว่าเนาะ แต่ว่านิโรเกะเนี่ยเขาก็จะมีประโยชน์ในด้านว่าเขาเป็นตัวเพิ่ม drop พวกศิลาเอาไว้อัพต้นไม้เนาะแล้วก็ drop หยาดน้ำได้ด้วย แถมยังตีทะลุตีมุดดินตีทะลุกาดได้ก็เล่นง่ายเนาะเป็นตัวที่แบบเอาไว้ลงฟาร์มเลยแหละ ถ้าเกิดใครขาดแคลนพวกศิลาอะไรเงี้ยนิโรเกะก็เป็นตัวหนึ่งที่เอามาฟาร์มได้ดี gameplay เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีมากแบบ ใช้ง่ายเวอร์ๆแต่ว่าถ้าในมุมมองเราเรารู้สึกว่าดีกว่าฮานาทาโร่นะ เราก็เลยรู้สึกว่าก็แนะนำเป็นนิโรเกะไปละกันอ่ะไปที่สังหารถัดไปเนาะสังหารถัดไปก็คือควินซี่ ควินซี่ตอนนี้เนี่ยมีแค่2ตัวเท่านั้น ซึ่งทั้ง2ตัวก็เป็นสาย skill ทั้งคู่เนาะถ้าความแรงเนี่ยแน่นอนอากร อากรเนี่ยจะแรงกว่าเนาะเพราะว่าตัวเขาค่อนข้างใหม่กว่าด้วย แล้วก็ อาบีเขาก็ มีในเรื่องของแบบเนี่ยเพิ่ม damage skill เนาะ20ถ้าเกิดมอนติดสถานะเขาได้อีก40ก็ค่อนข้างทำให้ตัวเขาเนี่ย แรงกว่า ก็40 20มันก็ได้ค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็ตัวเขาเองก็มีประโยชน์เนาะเพราะ drop ได้ทั้งน้ำหอมเล็กและน้ำหอมใหญ่ด้วย ก็เป็นตัวที่ gameplay ก็โอเคเนาะใช้ได้อยู่ ความแรงเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แรงมากเวอร์อะไรนะ เพราะตอนนี้ตัวละครมันก็มีเท่านี้เลย แต่ว่าถ้าถามว่าเอามาใช้ได้ไหมใช้ได้นะเพราะ gameplay มันก็ไม่ได้แย่ แล้วก็อาบิก็แบบค่อนข้างดี เพราะว่าตัวมันใหม่หน่อย มันก็จะอาบิค่อนข้างโอเค ก็เราคิดว่าอากรเนี่ยเก่งกว่ากินโจนะ ตัวแนะนำก็แน่นอนนะมีกันอยู่2คนก็กินโจ กินโจเนี่ยถ้าถามว่าทำไมถึงแรงสู้อากรไม่ได้ มันก็อาจจะด้วยอาบิพื้นฐานเขาเลย ก็เขาได้แค่20 20 40เนาะอากรได้มากกว่านี้ ก็จะไม่เหมือนแหละ แล้วก็เนี่ย อากรเนี่ยเขามีเมื่อติดสถานะได้ damage เพิ่ม แล้วก็มีเพิ่ม damage skill ให้กับเพื่อนด้วยอะไรด้วยเนาะกินโจเนี่ยไม่มี แต่กินโจเนี่ยเขาจะไปเก่งใน co-op คือถ้าเขาลง co-op เนี่ยเขาจะได้คุณสมบัติผู้สังหาร50แต่ มันเป็นคุณสมบัติผู้สังหาร เพราะฉะนั้นมอนที่เขาต้องลงคือควินซี่เท่านั้นนะมันถึงจะได้อันนี้มา ไม่งั้นไม่มีผล เพราะฉะนั้นมันเลยทำให้ตัวเขาอะใช้ยาก ความแรงก็จะหายถ้าเกิดไม่เจอมอนที่เป็นควินซี่เพราะฉะนั้นมันเลยเรารู้สึกว่ากินโจอะ มันไม่ได้แรงเท่าอากรนะอากรจะแรงกว่า แต่ว่า กินโจเนี่ยก็จะมีประโยชน์ในหอคอยอยู่เหมือนกันเพราะมันก็มีชั้นที่แบบ ต้องใช้เขาอยู่เหมือนกัน ก็จะทำให้เล่นได้ง่ายขึ้น แต่จริงๆ gameplay เขาก็โอเคนะ gameplay เขาก็สูสีกับอากรไม่ได้ ดีกว่ากันมากมายอะไร แล้วก็ไม่ได้แย่กว่ากันด้วยถัดไปเลยแล้วกันนะเพราะมี2ตัวละครไม่มีอะไรมาก ถัดไปเป็นสตาร์ลิเตอร์ซึ่งสตาร์ลิเตอร์เนี่ย เพิ่งมีตัวใหม่2ตัวเลยเนาะที่เป็นสาย skill มาทั้งคู่ก็ แน่นอนเนาะโซมาลี โซมาลีเนี่ยแรงกว่า เพราะว่าเขาเนี่ยมีเรื่องของเมื่อเลือดเต็มแล้วเพิ่ม damage 30% และก็มีเมื่อเลือดเต็มเพิ่ม damage 20%อีก 30เนี่ยเป็นลิงก์แล้วเขาได้ 20 อีกด้วยเนาะก็เป็น 50นะถ้าเขาเลือดเต็มก็คือ ก็แรงนะ ไม่ได้ว่าเบาเลย ถึงหน้าตาจะดูแบบธรรมดาหรือไม่ค่อยไอ้นั่นสักเท่าไหร่นะแต่ว่าความแรงของอาบิเขาเนี่ยแรงเมื่อเลือดเต็มเนี่ยยิ่งแรงเข้าไปใหญ่ แล้วก็มีติดสถานะก็เพิ่ม damage ไปอีก 60 ด้วย แต่ว่า เขาไม่ได้มีเพิ่มอัตราการติดสถานะอะไรเนาะ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะไม่ได้ติดได้ง่ายขนาดนั้น มันก็อาจจะ 60 เนี่ยอาจจะได้หรือไม่ได้เนาะ แต่ว่า ก็ถือว่าเป็นตัวที่แรงเนาะ เพราะว่ามีเรื่องเลือดเต็ม 2 อย่าง คือได้ 20 กับ 30 ก็รวมกันเป็น 50 แล้วก็มี damage skill อีก 40 ด้วยเนาะ ก็ค่อนข้างทำให้ skill เขาเนี่ยก็แรงเลย แต่ gameplay เนี่ยเราจำไม่ค่อยได้นะ เป็นตัวเพิ่งออกมาใหม่ แต่ก็จำ gameplay ไม่ค่อยได้ขนาดนั้นเนาะว่าเป็นยังไง แต่ว่ารู้สึก gameplay ก็กลางๆเนาะ ไม่ได้ดี ไม่ได้แบบ ไม่ได้ดีมาก แล้วก็ไม่ได้แย่จนแบบใช้ไม่ได้ ก็แนะนำก็เป็นตัวที่เรามองว่าแรงสุดเนาะสำหรับตอนนี้ถ้าเป็น Star Leader ก็เป็นโซมาลีไป ส่วนตัวแนะนำก็แน่นอนเนาะซึกิจิมะเนี่ยเขาเป็นตัว PVP มันเป็นสายโจมตีปกติก็ไม่เกี่ยว แล้วก็เป็นการ์เตนไบชื่อมันอ่านว่าอะไรไม่แน่ใจนะ อาจารย์ผิดอ่านถูกนิดนึง แต่ว่า ตัวเนี้ยมันก็เป็นตัวที่ออกมาได้ไม่นานเหมือนกัน แต่ ตัวเนี้ย อาบิมัน ไม่ได้แรงเท่ากับโซมาลีขนาดนั้นเนาะโซมาลีเนี่ยเรามองว่ามันแรงกว่าเพราะว่า เขามีเรื่องเลือดเต็มอยู่ แต่การเล่นใบเนี่ยมันจะไม่ได้ว่าถ้าติด สถานะถ้าทีมปาร์ตี้เนี่ยมี เขาก็แบ่งให้ทีมปาร์ตี้ไปด้วยเนาะแล้วก็ ถ้าติดสถานะเนี่ยเขาจะได้40กับ60จริงๆ ถ้าเขาทำให้ติดสถานะได้เนี่ยเขาก็แรงตัวเขาก็เป็นตัวที่แรงนะ เพียงแต่ ก็เหมือนกับโซมาลีเหมือนกันว่าเขาไม่มีเพิ่มอัตราการติด มันทำให้ตัวเขาเนี่ยไอจะติดหรือไม่ติดได้เนี่ย มันก็ไม่ได้ติดได้ง่ายขนาดนั้น เพราะฉะนั้น มุมมองเราเลยรู้สึกว่าไอ้40 60เขาเนี่ยมันจะได้ใช้ออกมาบ่อยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ขนาดนั้นเนาะแล้วก็ gameplay เราจำได้ว่า gameplay เขาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ gameplay เราจำได้ว่าถ้าเทียบนะเราว่าโซมาลีดีกว่า การเต้นใบเนี่ย gameplay ก็ไม่ได้ดี แต่ว่าอาบีก็จริง ๆ มันก็แรงในระดับหนึ่งเลยนะทั้งตัวเขาเนี่ยก็มีเพิ่ม drop น้ำหอมด้วย ก็ค่อนข้างถ้าเกิดใครไม่มีตัวเพิ่ม drop อะไรเงี้ยก็ได้ใช้อยู่เหมือนกัน แล้วก็มันเป็นลิงก์ด้วยก็ต่อให้ไม่ได้ใช้เองก็เอาไปเป็นลิงก์ก็ได้ เพราะว่า gameplay เขารู้สึกว่า มันไม่ค่อยดีขนาดนั้นเนาะสำหรับการเต้นใบก็ประมาณนี้เลยไปต่อ สังหารสุดท้ายเนาะไร้สังกัด ตัวละครไร้สังกัดเนี่ยแน่นอนเมสซี่ เมสซี่ก็อย่างที่บอกไปตอนสังหารหน่วยศูนย์เนาะเป็นตัวละครที่แรง มากๆด้วยอาบิต่างๆ แล้วก็ gameplay ดีใช้ง่าย คือความแรงเนี่ยยังไงก็แบบบอกเลยว่าเป็นตัวที่แบบแรงเลย เพราะมีบวกฮิต2แล้วยังแบบติดสถานะก็ตีแรงขึ้นด้วยนะ40 40 2อย่าง แล้วมี SP 80 ไปอีก ก็คือเรียกได้ว่าก็แรงที่สุดแล้วในตอนนี้เลยของไร้สังกัดนะ ไม่มีแรงกว่านี้ในตอนนี้ ในอนาคตก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีตัวอะไรเพิ่มออกมา ก็ในส่วนของตัวแนะนำเราขอแนะนำเป็นโนเอลคริสต์มาสละกัน ที่แนะนำเป็นโนเอลคริสต์มาสเนี่ยเพราะว่าจริงๆโนเอลคริสต์มาสเรามองว่า คือถ้าเทียบ gameplay กับอิชิดะ7ปีเนี่ยแน่นอนว่าอิชิดะ7ปีดีกว่าโนเอล แต่เราชอบคือเรารู้สึกว่าอาบิของโนเอลเนี่ยมันแรงกว่าเพราะอิชิดะเนี่ยเขาต้องค่อนข้างไปพึ่ง ตัวเกตมากกว่าถึงจะแรงกว่าโนเอลเนาะแต่ว่าถ้าเกิดไม่นับเกตเนี่ย เรามองว่าโนเอลมันใช้ง่ายกว่าเพราะอิชิดะเนี่ยมันต้องตีให้เกตมันเต็มก่อนมันถึงจะแรงเนาะแต่ว่าโนเอลเนี่ยมันก็แรงอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกว่าเป็นตัวที่แบบค่อนข้างโอเคแล้วก็แรง รวมทั้งเขายังมีประโยชน์เนาะเป็นตัวเพิ่ม drop น้ำหอมขวดใหญ่แล้วก็ขวดเล็ก มีเพิ่ม hit skill เพิ่มฮิตท่าไม้ตายเนี่ย ทำให้ตัวเขาเองอะถ้าเกิดมี5/5ก็ระเบิดกิลได้อยู่เนาะแต่ว่าถ้าเกิดเป็นกิล very hard ที่เขากำลังจะอัพมาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะยังระเบิดไหวหรือเปล่าเนาะ แต่ว่าก็ต้องหาตัวข้างๆที่แรงๆด้วยเหมือนกันแล้วก็โนเอลเนี่ยเขาก็มี SP 80ก็ทำให้แบบตัวเขาเนี่ยมันก็ดี แล้วเขามีเพิ่มอัตราการติดสถานะผิดปกติด้วยเนาะแต่ว่าการเพิ่มอัตราการติดสถานะของเขาเนี่ยมันจะไปเพิ่มแค่ มอนที่เป็นไร้สังกัดกับ Hollow สีแดงเท่านั้นเนาะเพราะฉะนั้น ก็ค่อนข้างได้ใช้ก็คือถ้าไม่ตรงสังหารก็เล่นลำบาก SP 80 ก็อาจจะไม่ได้มาบ่อย แต่ว่าโดยรวมก็เป็นตัวที่แรงตัวหนึ่งเนาะเพราะว่าเขาก็ให้ damage skill มาถึง40ด้วยกัน เราว่าก็เป็นตัวที่แบบก็ใช้ง่ายถ้าไม่ตายก็ดีเนาะทำให้เกิดใหม่ได้1ครั้งเนี่ยก็ค่อนข้าง save เราได้มากเหมือนกันก็จบกันไปเนาะสำหรับจัดอันดับตัวละครสีฟ้าเนาะหรือธาตุความเร็ว ก็ ค่อนข้าง จริงๆมันก็เลือกยากเนาะเพราะว่าบางตัวมันก็มีความเก่าบ้างใหม่บ้างอยู่แล้วหลายๆตัวเนี่ยที่เก่งเนี่ยส่วนใหญ่มันก็เป็นตัวใหม่ๆทั้งหมดเนาะตัวเก่าๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้สู้กับตัวใหม่ๆขนาดนั้น แต่ว่าบางตัวถึงจะเก่าแต่ gameplay ก็ยังดีกว่าตัวใหม่ๆบางตัวก็ค่อนข้างมีเหมือนกันเนาะ ก็เน้นย้ำอีกครั้งเนาะว่ามันเป็นความเห็นส่วนตัวของเราเท่านั้นเนาะ เราก็จัดแบบตามความรู้สึกตามอะไรเราคิดว่าหลายๆหลายๆอันก็น่าจะตรงกับหลายๆคนเหมือนกันเนาะเพราะว่ามันก็ค่อนข้าง เป็นตัวที่แบบโดดเด่นกันออกมาแบบชัดเจนเนาะว่าตัวนี้เลยอะไรเงี้ยก็ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากไปดูแบบยังไม่ได้ดูก่อนหน้าเนาะก็สามารถดูได้นะเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ละกัน ก็สำหรับจัดอันดับของสีฟ้าก็ประมาณนี้เลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันสีสุดท้ายนะสีส้ม ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากคอมเมนต์นะพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละบาย